ข้อ ยี่สิบ นะครับ ก็การเจริญเติบโตของแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ต้องใช้น้ำตาล สอง ชนิดก็คือน้ำตาลกลูโคสและกาแลคโตส แล้วก็กรดอะมิโน สอง ชนิดก็คือทริปโตเฟนและไกลซีน เมื่อนำแบคทีเรียทั้งดังกล่าวเนี่ยมากลายด้วยแสง ยู วี ทำให้มันเกิดการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ A กับ B นะครับ โดยเขาบอกว่า A เนี่ยไม่สามารถสร้างกลูโคสกับไกลซีนได้ ส่วน B ไม่สามารถกะไม่สามารถสร้างกาแลคโตสกับทริปโตเฟนได้ อยากทราบว่าอาหารวุ้นใดที่ทำให้สายพันธุ์กลาย A เนี่ย แล้วก็สายพันธุ์ตั้งต้นเจริญเติบโตได้ แต่สายพันธุ์กลาย B เจริญเติบโตไม่ได้ อาหารใดนะครับ ทีนี้เขาก็ให้มาว่า นี่เขาให้ choice มาเป็นอย่างนี้ ก็เครื่องหมายบวกก็คือเติมอาหารลงไปในอาหาร เติมสารอาหารชนิดนั้นลงในวุ้น เครื่องหมายลบก็คือไม่ได้เติมสารอาหารชนิดนั้นลงในวุ้นนะครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าอาหารวุ้นนั้นนะทำให้ A แล้วก็สารสารพันธุ์สายพันธุ์ตั้งต้นนะเจริญเติบโตได้ ก็ข้อนี้ก็วิเคราะห์ธรรมดานะครับ เขาบอกว่า A เนี่ยไม่สามารถสร้างน้ำตาลกลูโคสกับไกลซีนได้ แต่เขาอยากให้ A เจริญเติบโตได้แสดงว่าต้องมีกลูโคสกับไกลซีนแน่ๆดังนั้นทุกข้อเนี่ยก็มีหมดเลย ทีนี้เขาบอกว่าอยากให้สารตั้งต้น เอ้ยเขาบอกว่าไม่อยากให้สายพันธุ์กาย B เจริญเติบโตได้ ก็คือไม่ควรจะมีสารสารอาหารที่ B สร้างไม่ได้นะครับ ก็คือ B ไม่สามารถสร้างกาแลคโตสกับทริปโตเฟนได้ แต่ถ้า choice สี่เนี่ยเติมให้กลับเข้าไปเนี่ย B ก็สามารถเจริญเติบโตได้นั้น choice สี่ก็ผิดนะครับ แล้วก็ดูจากหนึ่ง สอง สามนะครับ อาหารวุ้นที่สามารถจะฆ่า B ได้อย่างสิ้นเชิงก็คือ choice ข้อสองนะครับ เพราะว่าไม่มีสารอาหารกาแลคโตสแล้วก็ทริปโตเฟนเลย แล้ว B ก็สร้างเองไม่ได้ด้วย ดังนั้น choice ข้อสองเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ